เอาละค่ะมาในวันนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศการลงทุนนะคะเดี๋ยวเรามาประเมินสถานการณ์กันเพราะว่ามีเรื่องราวของการเมืองที่เข้ามา แล้วก็มีอิทธิพลต่อทิศทางของการลงทุนท่ามกลางการจับตาเกี่ยวกับเรื่องของแจ็คสันโฮด้วยนะคะ
ครับ
แนวโน้มการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณจิตราอมรธรรมรองกรรมการ ผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๋ยครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับหุ้นไทยนี่ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดรอบเดิมสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง จุดก่อนที่จะย่อลงมา หุ้นไทยตอนนี้มองยังไงบ้างนี่ขึ้นมาต้อนรับนายกรักษาการป่ะฮะหรือว่ายังไงฮะ
<laughs> น่าจะอย่างนั้นเลยนะคุณบอยหรือไม่ก็ ต้อนรับผีหรือเปล่าคะวันนั้นต่างชาติซื้อไปหนักมือมากแล้วหุ้นขึ้นไปเกือบยี่สิบจุดนี่ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรแต่คิดว่าประเด็นเรื่องของการเมืองค่ะเมื่อวานดูพอทราบผลนะคะเป๋ไปนิดเดียวสำหรับตัว
อืม
เซ็ต Index หลังจากนั้นฟื้นขึ้นมาเป็น V shape เลยเพราะนั้นก็แสดงว่าทุกคนคงไม่ได้มองว่าการเมืองในประเทศจะมีผลอะไรปัจจุบันเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีเดือนข้างหน้า
ครับ ใช่
วันนี้ประเด็นใหญ่น่าจะเป็นเรื่องของ Jackson Hole ซึ่งเอาจริงๆอ่ะก็เป็นปัจจัยต่างประเทศอ่ะเราน่าจะดูเรื่องของกนง.เรามากกว่านะคะว่า
ครับ อืม
เดือนหน้าปลายปลายเดือนเราจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่เมื่อวาน ทางดอกเตอร์เศรษฐพุฒิไปพูดเปิดงานใน Thailand Focus อะค่ะ
ครับ
มีพูดประเด็นว่าเศรษฐกิจปีนี้อาจจะต้องมีการปรับ จี ดี พี ลงนิดนึง สามจุดสอง เดิมที่มองอาจจะเหลือ สาม ถ้วนๆแล้วก็พูดว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะค่อยเป็นค่อยไปในการปรับขึ้นไอ้ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยไม่ทราบว่าจะขึ้นสักสามครั้งเลยไหมหรือขึ้นสองครั้งในปลายปีนี้นะคะก็น่าจะดูประเด็นในประเทศมากกว่าแล้ววันนี้เอ่อพรุ่งนี้ค่ะน่าจะมีเรื่องของค่าแรงที่จะคุยกันว่าจะเคาะเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าเคาะเท่าไหร่เนี่ยไปไปจบกันที่ครม.ในอังคารถัดๆไปก็ต้องตามดู
อืม
นะคะเรื่อง Jackson Hole เนี่ยเหมือนแบบดูประกอบประกอบเฉยๆอะเพราะว่าตัว Jackson Hole ที่เราจะทราบผลกันคืนวันศุกร์นะคะที่เป็นคิวของคุณพาเวลพูดเราก็มีเวลาตกผลึกกันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์เราก็จะเป็น
ครับ
reaction
อืม
ถ้าเกิดว่า พูดออกมาในเชิงแบบเหี่ยวมากเลยคิดว่าตลาดเนี่ย
ครับ
อาจจะตกใจแค่ช่วงแรกแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมที่มองแบบนั้นเพราะว่าทุกวันนี้เราก็มองว่าคือตลาดทั่วโลกก็มองว่าเฟดจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเยอะกลัวเงินเฟ้อกลัวอะไรคือมีการเตรียมการคือเตรียมใจเผื่อใจไว้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยคือคุณพาเวลพูดมาในโทนที่มันอ่อนลงแค่นิดเดียวเนี่ยเชื่อว่าตลาดในอเมริกาเนี่ยตลาดน่าจะปรับขึ้นได้เลยด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็เราซ้อมซ้อมใหญ่กันแล้วไง
ครับ อืม
ค่ะ
อืมครับ
แต่ส่วนของ เซ็ต Index เนี่ยค่ะน่าจะกลับมาดูที่เรื่องของกนง.ดูในประเทศมากกว่าดูกนง.ดูว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามา เข้ามาเกินคาดเลยนะคะ น่าจะต่อเนื่องไปยังไงไหมเศรษฐกิจจะโตยังไงอะไรน่าจะเป็นประเด็นแบบอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าประเด็นลบเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลค่อนข้างน้อยลงแล้วนะคะ แต่ว่าประเด็นบวกเนี่ยกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยแถมวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ปรับตัวสูงขึ้นมาหุ้นในกลุ่มพลังงานคึกคักเลยทีเดียวละค่ะ ต่อจากนี้นี่เราจะวางแผนการลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงดีล่ะคะพี่ปุ๋ย
สงสัยช่วงนี้เราต้องให้พลังงานแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งพลังงานต้นน้ำเข้าไปก่อนเลยค่ะ อาจจะไปได้สักระยะหนึ่งอาจจะจนถึงสิ้นปีนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นช่วงฤดูหนาวของต่างประเทศนะคะ ก็มีความต้องการใช้พลังงานเยอะ แต่ว่าสั้นๆเลยเนี่ยยังไงน่าจะไปได้คือสูงได้จนถึงวันที่สองวันที่สามเดือนกันยา เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงการปิดซ่อมบำรุงท่อส่งก๊าซของแก๊สพรอมใช่ไหมคะที่รัสเซียค่ะแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะปิดท่อส่งก๊าซในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงวันที่สองราคาก๊าซในในอังกฤษในยุโรปก็เลยพุ่งสูงมากก๊าซในเอเชียก็พุ่งสูงตามราคาน้ำมันก็สูงตามทางยุโรปก็หันกลับไปใช้ถ่านหินเข้ามาชดเชยเพราะฉะนั้นถ่านหินก็สูงขึ้นไปอีกก็คนกลัวว่า supply จะหายไปกลัวจะไม่ได้แค่ปิดซ่อมบำรุงถึงวันที่สอง
ครับ
เดี๋ยวเราดูจนถึงวันที่สองดีกว่าถ้าเขาเปิดมาเป็นปกติพวกต้นน้ำเนี่ยอาจจะมีการปรับลงย่อนิดๆแต่สุดท้ายก็อยู่ในโซนสูงอยู่ดีเพราะว่าเข้าฤดูหนาวของบ้านเขาอะค่ะดีมานด์มันจะสูงอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ อืม
ต้นน้ำก็เลยมาหมดเลยค่ะปลายน้ำมามาด้วยค่ะลงกลงลงกลั่น
ครับ
นะคะก็ก็ยังไปได้ดีช่วงนี้พลังงานน่าจะประคองตลาดอยู่ค่ะ
ครับ
ส่วน sector อื่นเนี่ยแผ่วๆลงมาแต่ถ้าเรายืดภาพไปมองระยะกลางนิดนึงหรือเหลือบๆไปมองปีหน้าเนี่ย commerce กับแบงค์น่าสนใจมากนะคะ
อืม
กลุ่มค้าปลีกเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เจอแบบหลายสถานการณ์ทั้งต้นทุนทั้งค่าครองชีพรายได้ยังไม่ค่อยมาเจอหลายอย่างปีนี้กำไรไม่ดีเลยปีหน้ากำไรเขาจะต้องกลับมาดีแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าค่าแรงขั้นต่ำได้ปรับขึ้นเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นนี่หุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จะเป็นกลุ่ม commerce นะคะ
ครับ
ร้านสะดวกซื้อของที่อยู่ต่างๆในร้านสะดวกซื้อเนี่ยคนก็จะมีกำลังคือมีตังในกระเป๋าเยอะขึ้นในการจับจ่ายนะคะก็กลุ่ม
อืม
commerce ดีเลยนะคะถ้าคือถ้าเรื่องของค่าแรงปรับขึ้นค่ะ
อา โอเค
ค่ะ
ได้ เดี๋ยวรอติดตามรอลุ้นกันไปนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณจิตรานะครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่ปุ๋ยคะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ